สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการคูณไขว้นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ จงเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้วิธีการคูณไขว้ คูณไขว้ทำยังไง อย่างเช่นเศษ3ส่วน5กับเศษ4ส่วน7เราจะเปรียบเทียบกันนะคะ ดูวิธีทำค่ะ เศษ3ส่วน5กับเศษ4ส่วน7เราจะคูณทะแยงจาก5ไปที่4จะได้ว่าเอา4กับ5มาคูณกัน ไขว้ไปอีกฝั่งก็คือ3คูณ7ก็คือเอา3กับ7มาคูณกัน ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ เมื่อ4คูณ5ได้เป็น20 3คูณ7ได้เป็น21ทีนี้เราจะตอบยังไง เราจะเห็นว่าเลข20นะคะ มีค่าน้อยกว่าเลข21เครื่องหมายที่เราจะใส่ เราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าเข้าไปค่ะ ก็จะได้ว่า21มากกว่า20ดังนั้นนะคะคำตอบของเราคือเศษ3ส่วน5มากกว่าเศษ4ส่วน7ค่ะดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เศษ4ส่วน11กับเศษ3ส่วน8เราก็มาใช้วิธีทำเป็นวิธีคูณไขว้โดยไขว้ตัวแรกคือจาก11ไปคูณกับ3นะคะ แล้วก็เอา8คูณกับ4ซึ่งผลลัพธ์ก็จะได้ว่า8 4 32 3คูณกับ11เป็น33นักเรียนจะเห็นว่าเลข32นะคะ ดูตัวข้างหน้าก่อนเลข32มีค่าน้อยกว่า33นะคะ ดังนั้นเครื่องหมายที่เราจะใส่ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่า ดังนั้นคำตอบจะได้ว่าเศษ4ส่วน11น้อยกว่าเศษ3ส่วน8ค่ะ เวลาเราตอบเราต้องนำโจทย์มาตอบนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไป เศษ5ส่วน9กับเศษ7ส่วน12เปรียบเทียบกันระหว่างเศษส่วน2จำนวน วิธีทำเขียนเศษ5ส่วน9กับเศษ7ส่วน12แล้วเว้นตรงกลางไว้นะคะ คูณไขว้อันแรก9คูณไปที่7ต่อไปจะได้ว่า7คูณ9 7 9คือ63ไขว้อันที่2คือ5คูณกับ12ค่ะ เราจะได้ 65 คูณ 12 เป็น 67 9 63 นักเรียนจะเห็นว่า 60 นะคะ มีค่าน้อยกว่า 63 ดังนั้นเครื่องหมายที่เราจะใส่คือเครื่องหมายน้อยกว่า 60 น้อยกว่า 63 ดังนั้นคำตอบของเรานะคะก็คือ เศษ5ส่วน9น้อยกว่าเศษ7ส่วน12ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เศษ12ส่วน17กับเศษ24ส่วน34เราก็จะคูณไขว้จากเศษ12ส่วน17ไปที่เศษ24ส่วน34โดยการนำ7ไปคูณกับ24นะคะ จะได้ว่า24คูณด้วย17และนำ34ไปคูณกับ12ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ12คูณ34ได้408 24คูณกับ17ได้408ดังนั้นสองจำนวนนี้มีค่าเท่ากันเครื่องหมายที่เราใช้ก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะผลสุดท้ายจะได้ว่าเศษ12ส่วน17เท่ากับเศษ24ส่วน34ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ นักเรียนลองพิจารณาดูเรื่อยๆนะคะ